หมดทั้งตัวตั้งแต่หัวถึงตีนพ่อแม่ปั่นเอาไว้สิ้นสงสัย10 เดือนถ้วนเห็นสมควรน้องคบคู่ โอ้ยออกจากท้องน้อแม่แล้วยังเขาว่าอยู่กินแม่ใหญ่เอ๋ยส่วนใดๆทั้งสิ้นก็ยังอ่อนตอนเด็กแขนขาเฮาก็ยังเล็กยางเดินบ่ทันใดพ่อแม่อุ้มมือประคองจุงจองแขนขามียางบ่ได้ก็ยังอุ้มบ่เกียโซนหัดให้นั่งนอนเด็กเจนเดินเวลากินเวลานอนก็ซอยเรือทั้งมัน <laughs> มาแล้วตีเสียวข่อยเดี๋ยวเนี่ย นะ <laughs> อันนี้แม่ป้า ซุ่มเดียวกันมาพอกันนี่แม่เอ้ยบ่ได้พ่อค่อยได้หากันปานใดแต่พัดพ่อใหญ่มาหาตาย บ่ค่อยได้พอกันค่อยก็บ่ได้มาเขาก็บ่ได้ไป อันนั้นแม่ใหญ่บูดแม่ป้าบูดอันนี้อีหลาหยังก็ละ อีลอ ขึ้นฮอดแม่ใหญ่อยู่บ่ ฮอดกันอยู่คือเก่านั่นล่ะ แม่นบ่ได้มาหากันก็มีงานก็เอิ้นกันคือเก่าเด้แม่ซุ่มเนี่ย คันแม่นพ่อใหญ่มหาบ่ตายมันมา เอ็กเหล่าอยู่นำกันซุมื้ออยู่เลย พ่อใหญ่หวาน
อันนี้ก็มีพ่อบุญจันทร์ขมอ่อนเนาะครับ แม่อ่อนศรีทวีรัตน์ครับ พ่อจรัสลานนอก
แม่ยี่บูดจะบอกคักแล้วจังเป็นมหากระต่ายที่ปะนะ ข้อยก็ว่ามันข่อยแหลมยังบ้านสู่เล่าอยู่ว่าได
อันนี้แม่สุวรรณบัวนาค
มันธรรมดาดอกสังขาร
ลำแม่สุวรรณลำไปแล้วเนาะครับ
จ้า
มื้อแลงมีงานแม่นบ่แม่
แม่บ่นอนดอกตายไปแล้วบ่มาบอกจ้าเตี่ยได้ป้าบูด
อันนี้ ผู้มีผลงานดีเด่นนาคราชปี 62เนาะครับ
ว่าเจ้าของไปอยู่หมองหันหมองนี้ก็บ่เคยมาบอกแต่นั่นล่ะเพิ่นจังว่า
หมอลำผู้มีผลงานดีเด่นเนาะครับ
เพิ่นว่าคุณของพ่อแม่นี่มันมีมากกักโพ
หมอลำหมอลำสายบุญ
หมอลำสายบุญ
คิดเห็นพ่อแม่เลี้ยงแต่ข้าวน้อยย่างบ่เป็นเดี๋ยวนี้นั่นตัวทานมีเงิน
หมอลำสายบุญ ต้นผาป่าไปน้ำ
อ๋อ
ทอ
ลำไปพร้อม
ครับ
งไปทางใดมีรถเปลี่ยนทาง
ได้บุญ
บูซ่า
ใดใดบ่ได้ย่าง
อันแม่ของยาคูพ่อของยาคู
คิดเห็นบาอีพ่อบางแต่ข้าวน้อยกินขี้ข้อแน่เด้อได้นอนดีให้กินพ่อขาแม่เขานอนหงายแม่จะไปเอาอาหารใส่ปากเฮาแต่ข้าวน้อย
พ่อของยาคู เพิ่นไหว้ชนไปแล้วหมอลำกะมา ตุ้มมาห้องกัน หมอลำชมรมประชานุกูลค่ะ
ครับ
ได้กินดีมีคนเลี้ยง
อันนี้พ่อจรัส
พ่อจะรัดลาดนอก
เพียงพ่อคิดเห็นแม่แน่เด้อเขาปาแปะอีแม่ป้อนแต่ตอนนั้นได้คิดเห็น
มาตะกอนหมูเด้เนี่ยพ่อจรัสเนี่ย
มาเริ่มต้นไว้ 3 โมง
เสียนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งสมประสงค์เครื่องสำอางมาสงถือใจสมัย
แล้วต่อไปนี่ฮอดกลางคืน
ลำถาเลยสิได้ลำหลายกว่าหมู่
นี้ให้คิดเห็นเสื้อผ้าพระมารดาเคยเหี่ยวใส่แน่เด้อให้คิดเห็นเสื้อผ้า
เอิ้นหมูมาแน่ เอิ้นหมูมาแน่ เอิ้นบอกหมูมาแน่
พระบิดาเคยเหี่ยวใส่แน่เด้อเลี้ยงแต่น้อยจนถึงใหญ่บายขี้ลูกบายขี้เต้ากินนมแล้วแม่ของป่วย
มาเด้ อหมอลำสงบหมอลำบัวผาน หมอลำสมส่วนหมอลำสำล้านหมอลำสายทองหมอลำอมมาเด้อ
เตือนเศร้าสวยได้ยินห้องมารดาวิ่งมาใส่เตือนเศร้าสวยได้ยินห้องบิดาวิ่ง
บ่ลำบ่มาลำบ่ผู้เดียวเบิดเด้
อันลูกลูกหลานหลานหมู่บ่ได้บอกหมู่นั่นก็มาโลดเด้อ
มาใส่ โอ้ ยเอานมกินเรากินนมลาง
มาลำมาซอยกัน
โรคไข้นอนโอเจ้าเพียงเพ
มาลำซอยกันหลวงปู่ก็สิมาตอนบ่าย4 โมง
เตือนเศร้าสวยได้ยินห้อง
บ่าย 4 โมงเนาะ
ก็มากราบ
มารดาวิ่งมา
ครับเนาะ
หลวงปู่นำมันมีโอกาสที่เพิ่นได้มาอีสาน
ใส่เลี้ยงแต่น้อยจนถึงใหญ่คิดเห็นบาอีพอบางแต่ข้าวน้อย
ลูกหลานได้ยินข่าวยินข่าวก็มา
ย่างบ่เป็น
นำกันมาซอยกัน
แน่เด้อคน เฮ้
สายหมอลำเฮาให้
ย โอ้ย
ชมรมประชานุกูลให้เหนียวให้แน่นให้มั่นคง
นอเอ้ ยควรนา
ให้ฮักกันตุ้มกันเด้อ
ขอบคุณครับ
เอาไว้ซ้ำนี่สักวันว่าท่านเบาหลายใหญ่ห้างดอนน้อยยกแรกแหกหมาน เดินต่อ เอาเดิน เสียดายเด้เนาะ พอให้จะรับเข้าก็อยากให้เราเป็นหนุ่มน้อยตั้งแต่อายุ30 กว่าปีแม่ป้าบวชอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเด็กพอจันก็คือกันเดี๋ยวนี้เสาเท่าซ่ากันเหมือนแล้วซุ่มยา ตั้งกันแล้ว
เฒ่ามันเฒ่าซื่อๆใครตัวมันบ่ตายตื่มอ่ะ
ว่าท่านตายหัวมันล่ะ อยู่สะก่อนซุ่มเฮา
บอกกับใครกว่าใครก็ตายอยู่ดอก
ในวันนี้สร้างหมอลำบอกเดียวในวันนี้สร้างหมอลำบอกเจ้าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ยังไหลบ้านบ้านดูเจ็บหอดสู่น้ำเมื่อสัญจรขอซ่อนหัวใจไปปันอาสู้ไปหาดูลายบัตรสถานท่องต้องดีไม่มีที่จะรักปักใจสนเลือไทยที่จะรักสักคนสนลืมไม่ใส่ได้ใจซื่อสนลืมไม่ใส่ได้ใจซื่อมาลือทางนี้มีก็ผู้สนถึงจนแล้วก็คนเหมือนกัน
หมอลำสายบุญเนาะครับโดยชมรมประชานุกูล เดี๋ยวนี้แม่อ่อนศรีทวีรัตน์ ลำอยู่ตอนนี้ ผมสันซ่ามาสารคามครับในนามผู้เผยแพร่เนาะครับ
ถึงจนละก็คนเหมือนกันหัวใจรักมันผูกพันแน่นอนแต่ดอกไม่ร้อนมีใจรักเกี่ยวขอเกี่ยวเป็นแฟนประจำขอเกี่ยวเป็นแฟนประจำขอแต่จะทำให้น้องรักกันจะเกี่ยวจะทำได้จำจากจรขอวอนละอีดีเด้พี่ขอวอนละอีดีเด้พี่สิจนลืมมีนางน้องเราเกี่ยวให้หากเกี่ยวนี่ละเมียนแต่น้องว่าจนเท่าจนเท่ากะทั้งตายบ่ตายคงไว้หาได้
สื่อมวลชนเนาะครับติดตามนะครับทาง YouTube เนาะครับ
บ่ตายคงไว้หาได้มีไล่ใจบ่พาเขาเสียงมีนั่นไหลอภิชัยบ่เรียกว่าโตนน้องต้นน้องแม่นบ่สนคนนะคนใหม่บ่ไหลปล่อยคนใหม่บ่ไหลปล่อยบ่บังนอนคอยใจป่วยบ่สมคนรวยอีหลีนาอีหลีนา
มาเท่าเฮา มันสิขาดมีทม ใส่ละแค้นเฮาละเจ้าใส่
เปิดพัดลมบ่
เริ่มฮ้อนแล้ว
เปิดพัดลมเนาะ
เปิดพัดลมในสันเอ้ย
เปิดเข้าไปที่ปากยงคอรอ
เอาแก้มไปเลยแก้มนางนี่ไปเลย หนงมาลังสกึกสองเท่าสักกักยังแต่ทางกระจกก็เสียนออกมาสวมนาฬิกาไม่เข้มแขนแหวนทองคำมาสุกแป้งโลกไผ่มาผัดออกไทยมาท่าเมื่อนี้เก็บก่อยาล่อเย็นพร้อมจู <laughs> มันเขาว่ากากยาว ขายมาได้ไหมเห็นว่า
มีอสมพร้อมนะครับมื้อนี้เนาะ
หอดใจเราอันน่ะ
นาฬิกานะแขน
โอ้นาฬิกาแขนแหวนทองคำมาสู่แป้งลูกไผ่มาพัดโอไทยมาท่าเมื่อนี้จิบยาโลดเย็นพรมโจรเสียแล้วยังลงมายืนอยู่บนเวทีแล้วว่าคนกระไรนอกครับนอกทางบ้านไก่และบ้านไก่ทางบ้านไทยและบ้านลาวหอมได้นอหอมเอาใจน้ำกันเราอัน ตามลม มายาว โอละนอ นน เฮ้ย สังเกตได้ไหมนี่บูเจอ การล่ำบ่คือกันไปได้ตัวผู้กับตัวแม่เนาะ ตัวแม่วันสีขึ้นมาก็ดีไปบัดหนึ่ง เอาแม่นว่ากระโตมาล่ำแม่ <laughs> เสียว่าลูกภาพหมอล่ำจะได้เนาะกระโตมาเท่ๆเนาะ โตพอไส้กับแบบหนึ่งโตมียิ่งจะแบบหนึ่งการล่ำนี่เดี๋ยวบ่หันคือกัน สิคนมาอาจารย์บอกคนวัดล่ำมันต้องผิดกันไปคนละทางคือตามคนสองว่ากับบ่หันคือกันสังเกตเด้อต่อปอต่อแม่เด้อถวยกับขันมันบ่คือกันดอกกับปะโกว่าของผิดหน่วยผิดใบ ผิดที่หลีแม่นหมอกกับไผ่ผิดส้มผิดโลผู้ได้จูบว่าจูบว่าผิดเด่นผิดเด บ่เกินเอาเด้ท่าทางต่างๆขั้นทาจะเรื่องผาดาคนยางย่ำน้ำปักตีนเอาแต่มีดินเดินขาเย่งเย่งทาจะเรื่องกระทาคนวิ่งเข้าไปในเมืองตามาต้องส้มเลี้ยงเดินแถวกันยางคุยกันไปตาตางไม่เห็นทาล้อทาเนื้อฟ้าเราโทว่าถึงขนาดใจกันในเจ้งกากล้าถึงไม่กลัววันนี้ตัวเขาว่าจินตับเมืองเมเป็นได้สังเมมันมีเด้อกูท่านจังนี้เจอคุณคู่ยืนตรงครับนับแล้วก็สวัสดีคักที่ลีเราเป็นยายบูดก่อนล้ำพญายขั้นตันเต้งไห้เลยเนี่ยคอยงึดเล่าเพียงคืดพ่อสันรอก ขึ้นได้ขึ้นดีดีเด้ นี่เลยอยากล้ำให้ผู้เฒ่าบ้านตลาดไซฟัง เพราะว่าคู่กำตันเราเกิดอยู่นี้บ้านอยู่บ้านนี้ผมก็มาเลี้ยงหรือจำล้ำอยู่บ้านนี้มันก็พ่อดีกัน บัดเฒ่าแม่มาลำบอนสีขึ้นแล้วก็แล้วเว้าบาปเป็นจังไหนบุญเป็นจังไหนมือนี้ลำสีธรรมะได้กันพาเทศ ยายซีสุวรรณกันหนึ่งยายซีวันสีกันหนึ่งหลวงพ่อบุญจันทร์กับเจ้าภาพนั่นแล้วอันนี้เจ้าอาวาสวัดหนองเรือหลวงพ่อจรัสกับเจ้าอาวาสบ้านทุ่งมน มือนี่แหละมือหลวงพ่อสิพิษสีกา <laughs> มาพ่อเจ้าอาวาสหนองปะนามเจ้าอาวาสปะท้ายเขาเอาไปแล้ว บุญมันเป็นมาจังใดบาปเป็นมาจังใดทอนสีลองหัดเพ่งใจว่าในโลกนี้มีใครไม่ตายบ้างคอยลืมเหมือนละแน่โมเนี่ยบ่อยเจ้าว่าขึ้นคอยมึนยาวมาเลยว่าจันปัจจัยเมียนนาใส่กันได้เข้ามือนี้เด้อแต่คนหลงวันเต่าสวนยังว่าเปียกลูกใครมาผัดได้ของแค่ป่าคันว่าแม่นเจ้าไว้บ่โหน้ำแล้ว นี่ละไปรับกับโตสนั่นอวัตตะหลงย่ำไหนเป็นได้ก็ลูกจังเหลวไผที่หูจัง จังไม่เกลียด ก็คอยก็บ่รู้อีหลีแล้วในทับหมดแล้วไปสิหูจังนั้นเนาะเอาอันนี้บ่เป็นอย่างนอกมือนี้ไผเข้าใจเด้อพอใหญ่ผองหมื่นสีพม คนบุญไหลลีเด้สังเกตเด้อเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เด้อจังใดจังว่าจังสั้นมือนี้มาละไผศรัทธาไทยยาพอเด้อคือศีลทานเพิ่นก่อไปวัดจางภูขามาลำลองว่าสวยงามคือศีลทานเพิ่นนันกาภาลาทานมีหลายเด้อแม่ยี่ซิ่วกับลูกกับหลานเด้อแม่ยี่ซิ่วเด้อเล่าได้ใหญ่ทานวานไปมันกวงทานเนี่ยคนตองบ่ยี่ซิ่วกับทานทานเนี่ยคนตั้งปวงทานเนี่ยพระสงฆ์เจ้าไอ้สองเฮาฟอนเรียนเด้อแม่ซิ่วเด้อให้หมอลำมาเคนพากะเยนฟอนวานจังจังคอยมาสาธุเด้อ หลวงปู่ยัดลูกไส้เพิ่นก็ดีเด้อแล้วฮานี่ได้สั่งก่อกระทำบุญเป็นวิญญาณของพ่อผองหมื่นสีพมจับจุลำเส้นยาพื้นเพนปัตตภีตายเป็นผีบ่ไหลวันลูกไส้หลวงปู่เพิ่นเนี่ยละเพิ่นได้ทางหาเจ้ามาละเป่าซะเด้อ มาเราเสียผ้าปูป่าน้ำลูกน้ำเมียเด้อพอผองเด้อเหล่งจงห่อวันวันขึ้นสวรรค์สันฟ้าวิมานห้องว่าที่สูงพอใหญ่ผองหมื่นสีพมมึก โอ้ โอ้ย ว่านา บัดเฒ่าปานใดยังเสียงดีเลยแม่ใหญ่บูด ว่าสั่งเป็นเต็ม โอ้ย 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 ใหญ่เฒ่ายงเฮียนเห็นเด้เนาะ สิฮู้จักว่าผัวเสียงดีบ่ เฮ้ย สิเหมาสามล้อขึ้นไปเอิ้นซะหึง <laughs> เล่าเพราะว่ามื้ออื่นข่อยจังสิไปเด้เฒ่าพะนะ บ้านทองมนก็สิหลายเฒ่าอยู่ดอก ลูกน้องหลวงปู่อยู่หั่นหลายเฒ่าอยู่ มื้ออื่นจังสิเอิ้นมากินมาทานนำกันเด้อ พ่อใหญ่ผองเด้อ เป็นวิญญาณจับจะนำเส้นหญ้าพื้นแผ่นปัตตภีพ่อผองเอ๋ย ตายเป็นผีบ่หลายวัน ลูกได้ทานหาเจ้า มื้อหนึ่งมื้อวานนี่ข้อยมาไหว้ศพลาว เห็นแม่ใหญ่ซิวเว้าให้ฟัง เฒ่าพ่อใหญ่จรัสเอ้ย สมัยแต่กี้เฮาอึดเฮาอยากปะนะ ลาวเว้า เว้าเรื่องผัวละเฮาฟัง ไปนานำกันพะนะ ยามสิกินบักขามน้อยโหดมาตำจุกๆ กินแล้วลงไถนาเลยพะนะ ข้อยก็เลยว่าเหลียวเบิ่งเฒ่า เขียดอีโม่คือเป็นเส้นเป็นสายอยู่ เจ้าจังว่าจับ ข้อยก็หลีกทางมันดัว ข้อยย้านมันตำข้อยพะนะ ลาวซื่อหลายเติบเด้ ลาวจังเว้าของซั่น เมียบ้านได้ไปเว้าให้แม่บ้านฟังว่า ปาดโธ่ พ่อใหญ่ผองลาวคนซื่อ คนดี นี่ละพ่อแม่ดี คุณพ่อแม่นี่มีมากกว่าขอเด้อ องค์พระโคเผยเตตัดสั่งเขียนเอาไว้ เข้าต่อไปแล้วทีนี้ หรือนานมาในอดีต ท่านสั่งแล้วบอกแล้วหลายครั้งจังค่อยตาย คือบอกว่าพ่อแม่ทั้งสอง เป็นเจ้าของบุตตาสู่คนบนพื้น สร้างลูกมาหาเลี้ยง หนักเบาใจใส่พ่อผองเอ๋ย ตั้งแต่น้อยจนใหญ่พ่อแม่เป็นผู้เลี้ยงสอนซ้ำมา